ภาวะการมีบุตรยากเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนทุกๆวัยไม่เว้นแม้จะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงมันเกิดขึ้นได้หมดแล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวไม่ว่าคุณจะเป็นใครมันเกิดขึ้นได้กับคุณ
อืม
มันเป็นแบบนั้น อาจจะพูดถึงเรื่องปัญหาการมีบุตรยากพูดตรงว่าเราใหม่กับเรื่องนี้มากเพราะเราไม่เคยคิดว่าเราจะมีปัญหาเรื่องนี้ครับ เราเคยลองแบบธรรมชาติมาประมาณ6เดือนลองทั้งนับวันไข่ตกพยายามลองทุกอย่างอย่างที่ผู้ใหญ่หรือตามสื่อโซเชียลมีเดียเขาลองมาโพสต์กันนะ
ทั้งอาหารทั้งอะไรคือแบบโอ้โหทุกศาสตร์แล้ว
ใช่ เวลา
อืม
จังหวะคืออะไรก็ตามที่เราคิดว่าเราทำได้เราลองทำมาหมดแล้วประมาณ6เดือนบางคนลองเป็นปีอันนี้ผมเข้าใจแต่ว่าของเราเองเราลองมา6เดือนเนี่ยเหตุผลที่เราลองแค่ตรงนี้แค่6เดือนเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าคือเราเองเราอยากจะรีบมีลูกแล้วก็ทางบ้านของน้องกรเนี่ย
เป็นคนจีนก็อยากจะแบบว่าให้ลูกคลอดปีวัวไม่อยากให้แบบเลยไปถึงปีเสืออันนี้คือเป็นความเชื่อแบบของที่บ้านก็เลยคิดว่าเรามีเวลาค่อนข้างจำกัดมากก็เลยถ้าลองธรรมชาตินี้ไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่ทัน
ใช่ ใช่ มันจะเลยเลิก
ก็เลยแบบโอเค6 เดือนคิดว่าพอแล้วแหละปรึกษาคุณหมอดีกว่าแล้วก็ตอนที่เริ่มจะศึกษาว่าแบบมันมีเขาเรียกว่ามันมีวิธีการรักษาแบบนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ไปหารีวิวอ่าน
อืม
เปิดตาม Google อะไรแบบนี้เลยพันทิปเลยแล้วก็มาเล่าให้พี่เป้ฟังว่าคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้รักษาที่นี่วิธีนี้ติดไม่ติดยังไงก็คือแบบแชร์ตลอดจนแบบรู้สึกว่าเราต้องใช้วิธีนี้แหละ
อืม ใช่
แล้วก็เริ่มเจาะหาเป็นคลินิกแล้วว่าแบบที่ไหนที่รักษาผู้มีบุตรยากอันดับแรกก็คือการเดินทางคุณหมอต้องแบบมีรีวิวที่ดีน่าเชื่อถือแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การสำเร็จสูงหาไปหามาอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มแคบลงเรื่อยๆจนกระทั่งมีคนแนะนำให้เข้าไปในกลุ่มผู้มีบุตรยากมันเป็น
อ่า
close group ใน Facebook อะค่ะ
อืม
พอเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ยโอ้โหคราวนี้แหละมันจะมีคนมารีวิวเยอะเลยว่าแบบทำจากที่นั่นมาทำจากที่นี่มาแล้วก็นับไปเจอคุณแม่คนหนึ่งเหมือนสามีเขาน้ำเชื้อน้อยด้วยแล้วก็ตัวคุณแม่เองเนี่ยน้ำหนักมัน90กว่าจำได้ว่าไข่น้อยมากแล้วก็มาปรึกษาที่นี่ ทำ IUI แล้วติดแฝด
อืม ก็เลยมีความหวังเลย
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าแบบเคสยากๆแบบเนี้ยยังติดเลยอ่ะของเราก็
น่าจะเป็นไปได้
ต้องได้สิใช่ใช่
อ่า เป็นแบบนั้น
ก็เลยทักไปหาคุณแม่คนนั้นด้วยใน Facebook แบบ inbox ไปหาเขาว่าแบบทำที่นี่อะไรยังไงแล้วบังเอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยทางคลินิกเนี่ยให้มาตรวจสุขภาพฟรีแล้วก็ปรึกษาคุณหมอก็เลยคิดว่ามันไม่เสียหายนะเราเข้ามาศึกษา
ประจวบเหมาะพอดี
ใช่จะได้รู้ว่าแบบกระบวนการเป็นยังไงแล้วก็คุณหมอมีวิธีการรักษายังไงบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงการดูแลเป็นยังไงก็เลยทักไปหา inbox ของเพจที่นี่ด้วยแล้วก็นัดวันเข้ามาปรึกษาตอนแรกกะว่าแบบเราจะลองปรึกษาหลายๆคลินิกแล้วก็แบบค่อยตัดสินใจสรุปมาที่นี่ปุ๊บกองกับพี่เป้ตัดสินใจเลยว่าแบบเอาทำที่นี่เลยละกัน
โอ้ย คืออ่ะตัวฝั่งพี่เป้ก่อนแล้วกันพี่เป้รู้สึกว่าแบบ นี่เราต้องมาที่นี่จริงๆเหรอวะเนี่ยอะไรเงี้ย
เข้ามารู้สึกแปลกๆแบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่ที่สำหรับคนที่แบบอายุเยอะอะไรแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ก่อนเอาความเชื่อก่อนหน้าที่เราจะมารู้จักพวก IVF IUI หรือการ ICSI อะไรพวกนี้ก่อนพี่เป้รู้สึกว่าแบบปัญหาเหล่านี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับเรา มันเป็นปัญหาที่แบบเฮ้ยนี่มันต้องเป็นคนสูงอายุสิต้องเป็นคนที่แบบโอ้ยแบบอายุ60 70ไปแล้วสิอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอมาที่นี่ปุ๊บเริ่มได้ตรวจเราได้เข้าใจหลายอย่างมากว่าจริงๆแล้วภาวะการมีบุตรยากไม่จำเป็นต้องเป็นทางฝั่งผู้ชายที่มีอสุจิน้อยอย่างเดียวมันมีทางฝั่งผู้หญิงที่จะมีปัญหาเรื่องมดลูกมีปัญหาเรื่องไข่ตกมีปัญหาโอ้โหอีกหลายเรื่องต่อหลายเรื่องมาก โหยอีกเยอะมากแบบ
คือมันกลายเป็นว่ากว่าจะมีลูกได้มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิด
ใช่ทำให้เราคิดย้อนไปแล้วว่าโหคนโบราณนี่เขาเก่งมากเลย
<laughs> ที่แบบ
คือโชคดีมากๆกลับบ้านใช้ชีวิตตามปกติตื่นเช้ามาลูกติดโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะคือมันทำให้เราเข้าใจเลยว่าโอ้โหสมัยนี้นี่เราผ่านอะไรมาหลายอย่างมากอาหารการกินของเราบรรยากาศความเครียด
ลูกดก อากาศเอ่ยมลพิษ
ทุกอย่างมันส่งผลทำให้เราแบบมีภาวะที่จะมีบุตรยาก แล้วพอเรามาที่นี่ปุ๊บเราได้รับความรู้หลายเรื่องมากครับทำให้เราได้เข้าใจเลยว่าภาวะการมีบุตรยากเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนทุกๆวัยไม่เว้นแม้จะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงมันเกิดขึ้นได้หมดแล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวไม่ว่าคุณจะเป็นใครมันเกิดขึ้นได้กับคุณ มันเป็นแบบนั้นอันนี้คือสิ่งที่เป้รู้สึกวันแรกนะที่เข้ามาแล้วก็รู้สึกอย่างว่าที่นี่ไม่เหมือนคลินิกเลย มันให้ความรู้สึกเหมือนเรามานั่งล็อบบี้โรงแรมแบบแล้วก็นั่งรอไปเรื่อยก็แบบบรรยากาศสบาย
จริงๆเนี่ยของกรอะวันแรกที่มากรกลัวอย่างหนึ่งคือแบบปกติเวลาที่เราจะไปคลินิกหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวการเคลียร์ขายมากแบบที่แบบ
อ่า
force ให้เราจะต้องซื้ออะไรสักแพ็กเกจหนึ่งติดตัวกลับบ้านไปอะ
ใช่ อืม
ก็กลัวแบบมาแล้วเราจะเสียไม่ได้หรือเปล่ากับการที่แบบเราจะต้องตกลงทำไปก่อนติดไม่ติดยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไม่ให้เวลาในการตัดสินใจเลยอะไรแบบนี้แต่สรุปว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลยคุณหมอยังให้เวลาด้วยซ้ำอธิบายแล้วคุณหมอบอกว่าไปตัดสินใจก่อนได้แล้วค่อยกลับมาจริงๆคุณหมอไม่ได้แนะนำให้ทำ
อืม ใช่
ICSI เลยในขั้นตอนแรกด้วยค่ะคุณหมอให้ทำ IUI ก่อนซึ่ง IUI เนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่แพงอยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาท 20,000 กว่าบาทแล้วแต่เคสว่าแบบใช้
ยากง่ายยังไง
ใช่แล้วก็ใช้ยามากแค่ไหนโดยปกติเนี่ยเท่าที่กรศึกษามาคนจะลอง IUI กันแบบ3 รอบ 6 รอบกว่าจะไปถึง
สามรอบสี่รอบ
ICSI ค่าใช้จ่ายมันก็จะบานปลายไปมากแต่ว่าที่เนี่ยคือคุณหมอก็
เทียบให้ดูให้ option เราทั้งหมดแล้วกัน
ใช่แล้วก็เปิดอะให้เราตัดสินใจเองเลยเอาแบบไหนคุณหมอคิดว่า3ครั้งกำลังดีแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันมีเรื่องปีด้วยเนาะว่าเราอยากจะคลอดภายในปีวัวคุณหมอ
ใช่ นี้ อืม ใช่
plan เลยว่าแบบเราจะ IUI มากสุดได้แค่กี่ครั้งแล้วต่อด้วย ICSI กี่ครั้งเผื่อว่า
อืม
fail
อ่า
ได้กี่ครั้งเราถึงจะแบบคลอดภายในปีเนี้ยได้สุดท้ายก็
อืม ใช่ ลงตัว
เป๊ะเลย
ใช่
เป๊ะนี่คือIUI เนี่ยเราทำไปหนึ่งรอบก็ไม่ติดคราวนี้เราไม่รอละเรากระโดดมาเป็น ICSI เลยคือพอเป็น ICSI เนี่ย ที่คุณหมอแนะนำอย่างหนึ่งคือการทำ IUI เราไม่สามารถตรวจคุณภาพของไข่ได้
อืม
คือเราจะเห็นแค่แบบไอ้ถุงใหญ่ๆว่ามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่ไอ้ข้างในอ่ะเราไม่รู้เลยว่าคุณภาพมันเป็นยังไงเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเรามาทำ ICSI แล้วเราก็เก็บไข่ออกมาแล้วให้แลบเป็นคนตรวจแล้วก็วินิจฉัยออกมาว่าแบบสภาพไข่มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นคือสาเหตุของการมีบุตรยากจริงๆก่อนก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราไป
เออ อืม
step นั้นเลยดีกว่าจะได้รู้ว่าปัญหามันคืออะไร
ไม่เสียเวลาเพิ่ม
ใช่สุดท้ายพอเก็บไข่ออกมาก็อันดับแรกเลยไข่เนี่ยได้9ฟอง9ฟองนี่จริงๆในอายุของกรคือถือว่าน้อยเพราะว่าปกติเนี่ยอายุ20ปลายๆ30จะอยู่ที่มันแบบ20ฟองอย่างนี้ไหมคะของกรมีน้อยกว่าครึ่งนึงเลยคือเหลือแค่9ฟอง9ฟองนี้เนี่ยเก็บไปปุ๊บผสมเป็นตัวอ่อนได้แค่7พอ7ปุ๊บเนี่ยจะต้องเลี้ยงต่อไปเป็น blastocyst เหลือแค่4 คือถดถอยลงไปเรื่อยๆแล้วระหว่างทางตรงนั้นน่ะก็เลี้ยงตัวอ่อนในแลบทางคลินิกก็จะมีพี่ต้องก็คือจะรายงานผลทุกวันว่าวันเนี้ยตัวอ่อนเนี่ย
ใช่ ลดลงมาเรื่อยๆไปถึงไหนแล้ว
มีตัวไหนรอดมีตัวไหนที่ดูท่าทางจะไม่ไหวตัวไหนที่สวยไม่สวยก็คือส่งมาพร้อมกับรูปตรงนั้นเนี่ยก็จะมีคำอธิบายด้วยว่าไข่ของกรเนี่ยมีลักษณะแบบไหนมีหยาบไม่ยืดหยุ่นมีแบบขรุขระด้วยทำให้มีผลกับการ
เออ เจาะเข้าไป
ปฏิสนธิใช่ก็คือเจาะยากอะตัวอสุจิจะเจาะเข้าไปในไข่เพื่อผสมยากอันนี้คือสาเหตุและที่ทำให้เราไม่สามารถมีลูกเองได้อะเพราะว่าอันเนี้ยมันคือนักวิทยาศาสตร์คือเอาอสุจิอะ
เชื้อ จิ้มเข้าไปให้
ผสมให้เลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นธรรมชาตินี่คือเขาก็ว่าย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 เขาแบบ
เออ ก็ชนขอบขรุขระแล้วก็ตายไป
ใช่อันนี้คือสาเหตุเลยก็อ๋อโอเคเราตัดสินใจถูกแล้วที่เราแบบเริ่มขั้นตอนนี้เลย
อืม